สบายดีท่านสบายดีตอนนี้ข้าพเจ้าจะมาสอนทุกท่านเนาะเขาอ่าติดตามสอง YouTube เพราะว่าหลายๆคนพยายามกดเข้ามาแล้วก็ติดตามบ่เป็นเนาะเวลาที่ว่าท่านเข้ามาใน Messenger แล้วสินะนะเวลาเฮาส่งข้อมูลไปอยู่ใน Messenger เป็นข้อมูล y ยูทูบเป็นสิหลายคนก็กดเข้าไปเบิง่งปึ๊บเนาะพอกดเข้ามาเบิ่งแล้วตามมันก็ขึ้นมา YouTube มเป่นบ่พอขึ้นมาแล้วเฮาก็ เวลาเขาสีกดติดตามบ่ดนี้เขามันจะขึ้นมาเป็นลงเสือเข้อใส่บ่เขากดเข้าไปปั๊บหมา้กับว่ามาในเขาใส่ทียูหรือกับพาสเวิร์ดแบบนี้บ่ได้ทุกท่านฉะนั้นวิธีเขาใส่จีนไงเนาะหลังจากกดเข้าไปแล้วอยากติดตามง่ายๆทุกท่านท่านก็บ่ต้องกดติดตามเด้อเด้อเข้าไปเบิ่งโตสามจับอยู่ทึ่งทุกท่านสามจับอยู่ทึ่งเด้อสามจับอยู่ทึ่งแล้วก็เห็นพอกดนสามจับให้ท่านกดเข้าไปนั่นได้คข้ามาเปิดในยูทูบทุกท่านแล้ว ยูทูบก็สิขึ้นมาแล้วท่านก็นสิเห็นคำว่า,ากดที่ตามสีแดงๆให้ท่านกดที่ตามตามนั้นเลยเนาะท่านก็นสิสามารถเป็นผู้ที่ตามในยูทูบนี่เรียบร้อยแล้วทุกท่าน